Missile ไปก่อนเอ้ยแปลกๆแปลกๆโอ้ไหวไหมล่ะน้องพ่อดมไหวหรือเปล่าเลยโอ้และสีม่วงมาแล้ว ต่อไปเนี่ย โอเค และมาแล้วครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรัดไรและวันนี้เนี่ยคุณอยู่ในเกม Infinity Party Battle นะครับผมโอ้โหผมจะบอกทุกคนเลยว่าโคตรติดนะครับผมตัวเกมเนี่ยจะเป็นแนวเขาเรียกว่า Tower Defense แบบ RPG นี่เราจะพัฒนาตัวละครของเราได้ตามแบบที่เราต้องการเลยนะครับผมแล้ว keyword หลักๆมันก็คือเราต้องกัน monster ต่างๆ แล้ว monster พวกนี้มันจะมีแบบบางตัวโดนฆ่า50ตัวมาเป็นวิญญาณบินไวๆบางตัวแม่งโดนฆ่ามีหมาป่าวิ่งเร็วกว่ามีแล้วก็สุดท้ายสุ่มบอสแบบอารมณ์แบบสาบให้ทุกตัวละครของเราหน้าตาเหมือนกันใหม่หมดแล้วความสนุกของเกมนี้คืออะไรรู้ไหมครับผมจะบอกเลยว่าเรามีทั้งแบบ Battle นี่เล่นกับเพื่อนก็ได้นะครับผมหรือ Quick Play อันนี้จะเป็น Arena นะครับของรางวัลก็จะมีเยอะมากเศษตัวละครเพชรนะครับกล่องของขวัญเงินนะครับสูงสุดจนไปถึงการ์ด Legendary เลยนะครับผมแล้วก็การ์ด magic ใหม่ๆอ้าวพูดถึง magic ใหม่ๆมันคืออะไรอาจารย์นะครับนอกจากตัวละครของเราแล้วเขาเรียกว่าเรายังสามารถ build magic ของเราได้ด้วยบางคนนะครับผมเลือกตัวละครความสามารถไปทางหนึ่งแล้วก็เอาเวทมาเสริมจุดอ่อนของเราอาทิเช่นอันนี้จ่าย5คอร์สเลยครับ อัพ character 1ตัวที่เราเป็นเจ้าของเพิ่มมา1ขั้น เป็นไงพอรู้แสดงว่ามันจะมีตัวละครอาทิเช่นตัวนี้ก็บอก summon นะครับผม laser drone ก็คือเป็นโดรนเลเซอร์ที่โผล่มาช่วยยิงนั่นเองนะครับผมทุกๆ5ครั้งที่เราโจมตีจะ summon โดรนออกมาช่วยยิงนี่เหมือนเราอัปเกรดขั้นมาเห็นไหมครับโดรนก็จะมี damage เพิ่มขึ้นนะครับ attack ก็จะเพิ่มขึ้นนะตัวละครจะอัปเดตได้ทีนี้ match play นะครับผมนี่ match play ตามแมตช์เนี่ยก็จะมีจุดที่ทำให้ตัวละครนั้นแบบเก่งขึ้นอีกถ้ายืนอยู่ในจุดนั้นเราเลยต้องมีตัวละครอาทิเช่นชาลีจิบน้ำชาตอนนี้ทำอะไรได้เขาบอกว่าโจมตีเร็วโจมตีแรงนะครับผมแล้วความสามารถมันก็คือสามารถที่จะสลับตัวเองนี่กับ character ตัวอื่นได้แล้วผมจะบอกนะตัวละครเนี่ยมีหลากหลายเกรดเลยให้เราสะสมให้เราบิวอาทิเช่นตัวนี้เขาจะบอกว่านี่เห็นไหม Strong Enemy โจมตีตัวที่แข็งแกร่งที่สุดก่อนบางตัวเขาจะเขียนเลยว่า front แปลว่าอะไรตัวหน้าสุดก็ตีตัวหน้าสุดลุมตีตัวหน้าสุดก่อนหรือแม้แต่กระทั่ง Legendary บางตัวนี่เขาจะบอกเลยว่า Random แสดงว่าอันนี้ยิงแบบมั่วตัวหมดเลยแล้วยิงระยะไกลมากและเกมนี้นอกจากเราจะเล่น Arena PVP มันๆแล้วนะครับผมเมื่อเราชนะเนี่ยจะได้ตัว INFI นะครับผม Stone มาเก็บไว้นี่เยอะแยะมากมายเลย และสำหรับใครสนใจที่จะเก็บเหรียญนะครับก็สามารถเชื่อมต่อกระเป๋าเพื่อเก็บได้เลยนะครับสำหรับการได้รับ INFI Stone เนี่ยนะครับจะได้จากการเล่นเกมจบนะครับหรือว่าเป็นการเปิดกล่องก็ได้ และที่สำคัญคือเราสามารถได้รับเหรียญนี้จากเพื่อนด้วยนะและส่งให้เพื่อนได้ด้วยเช่นกันนะครับผมเดี๋ยววันนี้มีกาชาเดี๋ยวเราจะมาเปิดสุ่มตัวละครเดี๋ยวผมจะมาเปิดหาตัวทองครับผมเปิดเป็นกล่องใหญ่สุดไปเลย3ครั้งนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไป battle ก่อนแล้วมาอัพทีมแล้วกลับไป battle อีกครั้งนะครับผมส่วนใครที่ชอบเล่นกับเพื่อน arena ช่วยเหลือกันแบบเล่น tag team เล่นกับแฟนนะครับหรือเล่นกับเพื่อนสนิทแก๊งกันเพราะบางครั้งเกมใช้ระยะเวลาเร็วแล้วสนุกเหมือนอารมณ์แบบว่าเรารอพักเที่ยงหรือเข้าห้องน้ำขี้อย่างเงี้ยได้หมดนะครับผมอยากจะบอกว่าแป๊บเดียวก็จบแล้วป่ะเดี๋ยวผมพาไปดูเป็น Quick Play เลยนะครับ Quick Play ก็คือ arena เลยมา Infinity Party Battle นี่ทีมของเขาเห็นไหมเขาก็จะเล่นนี่สุ่มบอสนะครับ random boss บอสตัวแรกอะไรเนี่ยคล้ายๆแบบ ฮาโลวีนนี่โอ้นี่มันใช้นักมวยเรากดก่อนเลย ไปก่อนเลยอันดับแรก spawn มา4ตัวตัวนี้ยืนทับ buff เห็นไหมครับเป็น buff ดาบ อันนี้ยืนทับ buff ดาบ รอก่อนรอก่อนรอก่อนเรามีเทคนิคอัปเดตตัวละครไปย่างตัวนี้ยิงแล้วโดนออกจำได้ใช่ไหมครับตัวนี้ยิงแล้วโดนออกผมลืมอธิบายตัวละครของผมหลากหลายตัวละครเลยไม่เป็นไรอันนี้จะมีออกลืมออกมาแล้วนั่นโดนออกมาเห็นไหมเมื่อกี้มันยิงครบ7โดนออกมาอีกนี่ทำให้เราแบบเขาเรียกว่าก้าวนำก้าวล้ำนี่ ดูไอ้นู่นเข้าโค้งแล้วสบายสบายเราดองแต้มได้นะครับทุกๆวินาทีเนี่ยเราจะได้แต้ม SP เพื่อไว้ spawn มอนเราดองได้เราดองได้เดี๋ยวมันใกล้บอสแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอา พายุซะหน่อยนี่ไงเป็นไงนั่นมันมีครบ50ตัวไงผมมาอ่านเกมครบ50ตัวนะเอ้ยบอสจะออกแล้วบอสจะออกแล้วอัพตัวละครก่อน โอเค เอานี้ชนนี่นี่เป็นไงเป็นสีฟ้าแล้วนะครับซาโลสักหน่อยอุ้ยนี่ไงนี่ไงดูบอสดูบอสมัน stun ดิเป็นไงเริ่มมองไม่ทันแล้วเริ่มมองไม่ทันแล้วมุตู spawn เลยละกัน นี่สมนี้นี่ buff ไปนี่ buff เป็นไงเคลียร์แล้วผมบอกเลยว่าผมมาตัวเต็งตอนนี้ทับ buff ครบแล้วนะทับ buff ครบแล้วเดี๋ยวเราจะพยายามที่จะอัพตัวละครให้มากขึ้นนี่บอสตัวต่อไปอีก1นาที30นะครับอีก1นาที30เจอบอสตัวต่อไปอันนี้ผสมได้เลยเราสามารถคลิกแช่อย่างนี้ได้นะเพื่อดูว่าตัวไหนที่เราไม่มีและอันนี้ที่จะสลับตำแหน่งที่ผมบอกเห็นปะ ตัวนี้มันจะสลับตำแหน่งได้หมดเลยนะครับสลับตำแหน่งกับใครก็ได้นะครับเดี๋ยวเราใช้อันนี้ทิ้งไปก่อน1ดาว อันนี้มันยิง missile ทั้ง map นะครับแล้วเรากดอัพโอ้ เข้าตัวสวยเลยนะครับจากสีเขียวกลายเป็นสีฟ้าอุ้ยมันได้สีม่วงแล้วเหรอไวจังวะ พายุสักหน่อยเราหาการ์ดนี้เราอดทนไว้อดทนไว้อดทนอดกั้นอดทนอุ้ยตัววิ่งไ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 วใส่ก่อนเลยใส่ก่อนเลยดี ซาโล แล้วก็ up โอ้ถ้า up ได้แบบนี้เราก็คือ แอบเซ็งนิดนึงแต่ไม่เป็นไรครับมายืนทับ buff อยู่3ตัวชิวๆเอ้าน้องโดนไปแล้วนี่พุ่งเข้าไปแล้วครับเขาโดนอีก1 damage มีตัวทองแท้ๆแต่แบบสู้การวางแผนที่เด็ดขาดของเราไม่ได้นี่ขนาดเรายังไม่เปิดกาชานะถ้าเราไปเปิดกาชานะหลุยเรื่อง เมดูซ่าโอ้ยพ่นพิษมาพ่นพิษมาพายุซะหน่อยให้มันเล่นช้า แล้วก็กด slow อีกหนึ่งครั้งอุ้ยเหมือนกับว่าถ้าเรากดอีเวนต์ซ้ำกัน2อันน่ะมัน จะหายไปเลยนะผมรู้สึกอย่างนั้น missile ไปก่อนเอ้ยแปลกๆแปลกๆโอ้ไหวไหมล่ะน้อง น้องไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่า พอดมไหวหรือเปล่า สบายสบายผมบอกเลยว่าโคตรติดนะครับใครที่ชอบ Tower Defense อยู่แล้วนะครับผมแนะนำให้ดาวน์โหลดเลยนะครับลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ข้างใต้เลยได้ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็น iOS หรือ Android นะครับผมไปเดี๋ยวเราไปสุ่มกาชากันสักนิดนึงดีกว่านะครับหาตัวละครใหม่ๆมาอัปเกรดทีมของเรากันเลยครับผมอ่ะถ้าพร้อมแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องเราด้วยนะครับผมถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยเอาละครับผมเรามาดูกันก่อน Legendary มีหลากหลายตัวละครมากมาดูโมเดลกันก่อนเลยดีกว่าตัวแรกนะครับเป็นเหมือนนักล็อบบี้เขาบอกว่าตัวนี้เหมือนจะเก่งในด้าน CC นะเห็นปะเขาจะมี cooldown skill โจมตีไวแล้วแบบกระเด็นอ่ะอารมณ์แบบเป็นนักล็อบบี้แข็งแกร่งอะไรประมาณเนี้ยเนาะ ตัวนี้ก็คือ Attack Speed นะครับมาดูโมเดลกันคร่าวๆนะครับน้อง Apple แอดก้านะครับผมโอ้โหอันนี้น่าจะไปทางความสามารถในการฆ่าเลยครับนี่ดูโอ้โหมีโอกาสแบบยิงแล้วก็สังหารได้ด้วยเลยมาดูสาย support กันบ้างเขาชื่อว่าน้องกรีนนี่มาใน look ของแม่ชีนะครับอัปเกรดเป็น damage โอ้โหแม่ชีทำไมมันมาเป็น damage ทำไมครับจานมันไม่เห็นจะมีเอฟเฟกต์อะไรเลยอะมันดูแบบกระหลงโป้งมากเลยผมอยากจะบอกนะครับผมว่าตัวละครตัวนี้สามารถผสมกับใครก็ได้ คือแม่งจะเอาตัวนี้ไปผสมกับใครก็ได้แล้วก็มีโอกาสที่จะ up step ออกไปด้วยนะหมายความว่าข้ามขั้นไปเลยสีขาวใช่ไหมสมผสมกันโป้งแล้วก็กระเด้งไปอีกสีหนึ่งเลยอ่ะข้ามไป2 step แล้วก็ไม่จำเป็นต้องหน้าเหมือนกันเอาตัวกีนี้ไปผสมกับใครก็ได้นะครับผมนี่โคตรโหดอ่ะมาดู damage แบบโหดๆกันบ้างนะครับผมริมยืนแบบ crit rate จ๋าๆยืนแบบตีแรงๆแบบบ้งบ้างบ้งบ้างเลยดีกว่านะครับเขาบอกว่าเมื่อโจมตีนะครับผมจะเพิ่มนะครับ Attack Speed Critical นะครับเป็น buff นั่นเองนี่เห็นไหมเขาจะมี crit rate ในการติดนะครับผมแล้วก็ตีไวตีแรงก็คือแบบตัวสังหารนะแต่ถ้าถามผมอยากได้ตัวไหนผมอยากได้ตัวนี้ผมอยากเห็นแบบ instant kill อะว่าแบบมันใช้กับบอสได้หรือเปล่าน่าจะมันน่าดูอ่ะถ้าพร้อมแล้วนะครับเรารู้ตัวละครคร่าวๆกันแล้วเราก็ไปดูเลยดีกว่า Legendary Moon Packs นะครับผมมีโอกาสได้รับทั้งหมดใน Common Card 95 นะครับ Rare Card 39 ใบ Heroic เนี่ย17 หรือ Legendary 1 อ่ะพร้อมแล้วก็ไปเลยครับผม กดกันเลยสำหรับกล่องแรกมาอยู่ตรงหน้าผมแล้วเมื่อกำลังสั่นคลอนดวงจันทร์บอกว่าเปิดทันทีสีทองรออยู่ก็เลย ครับ โอเคเฮเลนา23 เศษและ อันนี้คือมันเฉลี่ยนะอาจจะอยู่ใน rate การ์ดขาวแต่คือมันมีจำนวนอยู่95ใบแล้วก็เฉลี่ยออกตัวไหนบ้างนะครับผมโอ้นักมวย14ใบ เดลล่า และ นี่มาถึงสีฟ้า4ใบแล้วครับผม จอสผมลุ้นสีทองอย่างเดียวเลยโอ้และสีม่วงมาแล้ว ต่อไปนี้ไม่รู้ว่าสีทองเลยหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจ โอเค และมาแล้วครับผม เฮ้ย character card และตัวละคร Legendary ที่ผมได้มานะครับก็เป็นตัวที่ผมคาดหวังไว้ว่าอยากจะได้นะครับผมซึ่งตรงนี้เรามาที่เลเวล7เลยเห็นปะตัวละครตัวอื่นเวลาเราได้รับมามันจะเลเวล1เลเวล2เลเวลอะไรแต่ตัวสีทองนี้จะมาที่เลเวล7เลยนะครับผมแล้วก็ผมบอกเลยว่าพวก Legendary เนี่ยเขาจะมีความสามารถคือสามารถที่จะแท transcendent ได้นะครับผมเรียกได้ว่าเหมือนปลดล็อกขีดจำกัดอะไรประมาณนี้ทำให้ตัวละครของเราเก่งขึ้นมาอีกหนึ่งระดับเลยนะครับผมขออนุญาตกด use เลยแต่ตัวสลับไปแล้วกันนะครับผมคิดว่าประโยชน์น่าจะน้อยที่สุดแล้วนะครับ Legendary ตัวแรกของผมออกมาแล้วนี่อ่ะไปกล่องที่2นะครับผมไปเลย ด้วยพลังแห่งดวงจันทร์เงิน 19,000 เอ้ย 1,900 โอเคโบโม่ครับผมเฟีย เฮเลนา และลัสเซลนะครับผม ตามมาด้วยซันนี่จอช เฮ้ยตัวนี้เท่ดีว่ะ เนลลี่ครับผมสุดท้ายเป็น เฮ้ย อย่าบอกนะว่า แอนนี่ครับผมความสามารถของแอนนี่เรายังไม่รู้เลยเดี๋ยวขอเข้าไปดูความสามารถของแอนนี่นิดนึงนะ แอนนี่เลเวล7ดูซิมันจะเดือดขนาดไหนโอ้ Spirit SP เราเอาแอนนี่ลงใช่ไหมครับเมื่อแอนนี่ลงเนี่ยมันจะมีโอกาสที่เราเนี่ยครับจะ summon นะครับ Death Spirit ไปเลนของเพื่อนเราแล้วพอเพื่อนเราฆ่าเนี่ยแล้วก็จะได้นะครับเขาจะให้ตัว SP มาแบบหนักๆเลยอะฆ่าตัวนั้นได้โป๊ะแบบ SP พุ่งออกมาแล้วเราเอา SP ตัวเนี้ยไปซื้อนะครับตัวละครเพิ่มหมายถึงว่าเอาไป spawn แบบสุ่มตัวละครน่ะโอ้โหอันนี้เป็นตัวที่ทำให้โหมด co-op เก่งขึ้นเยอะมากๆเลยแต่ว่า ผมไม่ชอบ co-op อะเด็กผมชอบแบบเดือดเลยเอาละกล่องสุดท้ายครับผม let's go boy ก็เลย ดีนะมันการันตีเลยว่าเราได้แน่นอน1ตัวนะครับผมอ่ะมา ต่อไป เดลล่าลุคเฮ้ยตัวนี้เท่ดี จอร์ดมึงมาทุกกล่องเลยนะไอ้จอร์ดมึงเลือกกูปะเนี่ยเฮ้ย อ่ะต่อไป เมลานี่ นานะ และสุดท้ายเป็น ชูเวฟนั่นก็คือ โอ้โหมีแต่สาวๆอ่ะทำฮาเลมได้เลยดาเรียนะครับผมตัวละครใหม่ที่เราได้มาก็คือดาเรียเราขอไปดูความสามารถของดาเรียหน่อยสิเจ้าหญิงองค์นี้นะครับความสามารถไม่เหมือนกันเลยนะครับราชินีเขาบอกว่าตัวนี้นะครับสามารถที่จะนะครับผมนี่ spawn ทรายออกมาได้นี่ cooldown 6วินะครับตอน1ครั้งนี่ทรายดูดเห็นไหมทำให้ speed ลดลง 27% นะครับแล้วก็อยู่ระยะเวลา 5.7 วินะครับ range ก็คือ 3 ช่องของตัว monster นั่นเองนะครับก็คือพูดง่ายๆเป็นตัว CC นั่นแหละใครไม่มีตัวกระทุ่งกระแทกอะไรจะใช้นางอยู่ในทีมก็ได้นะครับทำ CC ให้สามารถที่จะฆ่า monster ได้ให้ slow มันอ่ะเอาไว้ slow นะครับผมโอ้ต่อไปนี้จะแบบ slow ยิ่งหนักยิ่ง up ยิ่ง slow หนักนะครับผม มาดูกันนะครับผมตัวที่ผมมีอยู่แล้วก็คือตัวนี้นะครับ boost damage ยิง high voltage นะครับผมเป็นกระสุน ขนาดแรงนะครับอันนี้นะครับผม ระเบิด 17% นะครับผมมาเราไปดูดีกว่าว่าจะเดือดขนาดไหนใครเจอผมปานี้ขอญาตตบแบบเน้นๆนะครับตบแบบเดือดๆเอาละพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย Infinity Party Battle ฮีโร่ตัวแรกอ้าวผมจำได้ตัวนี้มา เจอกันหน่อยเว้ย spawn เร็วจังนี่เป็นไงเป็นไงช็อกดิเฮ้ย นี่โอ้ยเดี๋ยวมันสุ่มแบบนี้เหรอผมนึกว่ามันจะยัดใต้ตีนมอนเลยมันสุ่มครับมันโยนมั่วนี่ดูเห็นปะอย่างเงี้ยมีโอกาสได้ฟ้าแน่นอน 80% เพราะตีตัวละ20 2 4 6 80 กดบัฟเห็นนะมาแล้วหนึ่งฟ้า สบายสบายโอ้โหนี่ยิงแล้วโยนระเบิดโอ้นี่ทรายสุ่มมาตรงนี้ โอ้ไอพวกนี้ไอ้นั่นเล่นแบบไม่มีแบบแผนสบาย easy ไม่มีแบบแผนแบบนี้พี่ก็หวานหมูตู้ดิครับอ่ะเฮ้ยโอ้ตรงนี้ buff อยู่นี่ครับให้เอานี้มาช่วย buff เนี่ยมอนเราแค่นิดเดียวแต่หมูตู้จ่ายออกไปซะหน่อยบริหารเขาเรียกว่าบริหารโอ้โหเดินไม่ออกเรียกว่าเดินไม่ออกม่วงสองขาวถ้ายังออกขาวอีกนะน้อยใจเลยอ่ะขอลุ้นขาวอีกหนึ่งอู้ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่างน้อยไม่ออกม่วงก็ออกฟ้าไป อะไรกูวะเนี่ย เอ้ยเศร้าใจ เฮ้ยไปไหนไปไหนติดไฟพายุอีก จะมาทีเผลอเฮ้ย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 ตึงหรือเปล่าตึงเกินไปหรือเปล่าโอ้ยอะไรอ่ะอ๋อตายซะแล้ว ยังไม่เห็นท่า instant kill ของแม่ง <laughs> ผมยังไม่เห็นเลย หรือว่าไม่ได้ instant kill บอสไม่ได้ก็ไม่รู้นะ แต่ผมบอกเลยว่าแบบ controller แบบผมสบายๆอย่างแน่นอนนี่รับเพชรมาอีก 30 เผื่อใครจะไปเปิดกล่องเพิ่มนะครับ เดี๋ยวแต่ผมดองไว้ เดี๋ยวผมเปิดที 3,000 เอา Legendary ตัวใหม่เลยแล้วกัน นี่เป็นไงอ่ะโอเคครับผมสำหรับใครนะครับผมที่กำลังมองหาการ์ดเวทมนต์เก่งๆนะครับก็สามารถมาดูได้ที่งานประมูลในเกมได้เลยนะครับจะจัดขึ้นในวันที่ 8 พฤศจิกายนนี้ครับ เอาละครับผมแล้วก่อนจะจากไปสำหรับเพื่อนๆที่ดาวน์โหลดกันมาแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสาย PVP PVE หรือว่าเล่นกับเพื่อนแบบสนุกสนานนะครับหรือว่าคนที่ชอบเล่น Tower Defense นะครับลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ข้างใต้เลยนะครับผมไม่ว่า iOS หรือ Android สามารถเล่นได้ทั้งหมด วันนี้นี่ครับผมก็มีเขาเรียกว่าโค้ดมาแจกด้วย นี่กดตรงนี้นะ 3 ขีดกดคำว่า setting นะครับผมมาที่ detail กด gift code นะครับให้เขียนไปเลยว่า GOINFI นะครับผมกด use the code นะครับผมนี่แล้วก็ของรางวัลก็จะส่งมาทาง mailbox mailbox อยู่ตรงไหนอยู่ 3 ขีดปุ๊บกด mailbox ตรงนี้นะครับรับรางวัลได้เลย นี่ไงเรียบร้อยนะครับบอกเลยว่าขอให้เปิดได้ตัวแบบเจ๋งๆกันทุกๆคนเลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับเข้าไปกดติดตามนะครับผม Twitter และ Discord นะครับของเกม Infinity Party Battle กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลากันไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ